สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์รัชกาลที่ เก้า แบบหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนนะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ โลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั้นก็จะเป็นสีทองเหลืองแบบนี้นะครับ มีลักษณะเป็นสีทองเหลืองแบบนี้นะครับ แต่ไม่ใช่โลหะทองเหลืองนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นโลหะทองเหลืองนั้น ก็จะมีส่วนผสมระหว่างทองแดงผสมกับสังกะสีนะครับ ถึงจะเป็นโลหะทองเหลืองนะครับ แต่โลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั้นจะมีส่วนผสมดังนี้นะครับ ทองแดง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อลูมิเนียม หกเปอร์เซ็นต์ นิกเกิล สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นสีทองเหลืองแบบนี้นะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ จากขอบด้านซ้ายนะครับ มาถึงขอบด้านขวานะครับ อยู่ที่ สิบแปด มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สองจุดสี่ กรัมนะครับ ส่วนขอบนะครับ ก็เป็นขอบเฟืองนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้ว อาจจะรู้และทราบด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่บรรยายไปเยอะนะครับ กระชับเวลาคลิปให้สั้นที่สุดเลยนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ ครับด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะครับ ก็เป็นวัดที่งดงามมากนะครับ ก่อสร้างตามแบบศิลปะล้านนานะครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดนี้ เหรียญห้าสิบสตางค์ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ไม่ใช่เหรียญปีพศที่ติดอันดับหนึ่งในสิบผลิตน้อยในเหรียญห้าสิบสตางค์รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นเยอะมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยล้าน สี่แสนสี่หมื่นสี่พันเหรียญนะครับ จึงทำให้นะครับในส่วนเรื่องราคาการซื้อขายณปัจจุบันนะครับ ถ้าว่าเป็นเหรียญปกติ ทั่วไปนะครับ ที่ไม่ได้มีลักษณะพิเศษอะไรนะครับ ก็ยังไม่มีราคานะครับ ยังขายไม่ได้นะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ แต่เหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ มีแบบที่ได้พบเจอแบบที่มีราคาแพงเหรียญละ สามพัน บาทนะครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ ซึ่งก็มีนักสะสมนั้นต้องการหรือว่าตามหาด้วยนะครับ นั่นก็คือเหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ทำมาจากเนื้อโลหะอลูมิเนียมนะครับ เนื้อโลหะอลูมิเนียมนั้นก็จะมีลักษณะเป็นสีบรอนซ์นะครับ ไม่ใช่สีทองเหลืองแบบนี้นะครับ ถ้าสีทองเหลืองแบบนี้เป็นโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ อย่าสับสนนะครับ เหรียญที่มีราคานั้นนะครับ ต้องทำมาจากโลหะอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งโลหะอลูมิเนียมนั้น ผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะรู้ดีนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นสีบรอนซ์นะครับ ถึงจะมีราคานะครับ